สวัสดีมือใหม่หัดใช้ MacBook ทุกท่านค่ะ วันนี้ออนจะมาแชร์วิธีการนะคะ พิมพ์เอกสาร PDF นะคะใน Google ของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไร มันก็คือเวลาที่บางทีเราซื้อตั๋วหรือซื้ออะไรที่เขาส่งมาเป็น e-ticket นะคะ เป็นตั๋วออนไลน์อะไรประมาณนี้ แล้วเขาจะส่งลิงก์มาให้เราเปิดขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งใน Google ทีนี้บางคนอาจจะหาไม่เจอว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปพิมพ์ให้มันออกมาเป็นPDF หรือไอ้ PDF ไฟล์ที่เขาส่งมาเนี่ยเราจะพิมพ์ออกมายังไง เพราะว่ามันเปิดขึ้นมาในหน้าต่างของ Google นึกออกปะคะ เอาละค่ะวิธีการนะคะสั้นๆ เดี๋ยวออนจะทำให้ดูง่ายๆเลย กลับไปที่อีเมลนะคะออนให้ดูอีเมลเนี้ยออนซื้อเขาเรียกว่าตั๋วออนไลน์ใช่สิ e-ticket นะคะของ Legoland ก็คือสวนสนุกที่เยอรมันนั่นแหละเขาก็ส่งมาว่าเออเนี่ยวันที่นี้นี้นี้ confirm แล้วก็ให้เราเนี่ยTickets anzeigen ก็คือการดูตั๋วหรือว่า drucken ก็คือการพิมพ์นั่นเอง ขออภัยที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะเออเป็นภาษาเยอรมัน วิธีการเนี่ยพอออนคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเปิดมาเห็นไหมคะ เป็นหน้าต่างเนี้ย ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีลิงก์ยาวเหยียดเลยที่อยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ข้างบนนี้นะคะ เป็นลิงก์ยาวเหยียดเลยนะคะ ตั๋วเนี่ยมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย เป็น PDF ไฟล์ที่เขาส่งมาให้นะคะที่ Legoland นะคะซื้อตั๋วจะไปฮาโลวีนปาร์ตี้อ่ะวิธีการทุกคนก็ไปที่มุมบนขวามือที่เป็นจุด 3 จุด จุด 3 จุดข้างบนนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วไปตรงคำว่า print หรือ Command P ก็ได้ คลิกเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาให้มาที่หน้าต่างเนี้ย โชว์ให้เราเห็นว่านี่คือเอกสาร PDF ที่เราจะปริ้นตรงนี้นะคะ ตรง print ตรงนี้ถ้าใครนะคะ destination เนี่ย ถ้าใครต่อกับเครื่องพิมพ์ดีด เออไม่ใช่พิมพ์ดีด my god กับเครื่องปริ้นไว้มันก็จะขึ้นนะคะ แต่ของออนเนี่ย มันไม่ได้ต่อไม่ได้มีเครื่องปริ้นออนก็เลยต้องเซฟให้มันเป็น PDF นะคะ จะเอากี่หน้าล่ะ ทุกคนก็มาดูที่ pages เราจะพิมพ์ 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้าหรือทั้งหมดนะคะ ถ้าทั้งหมดเราก็เลือก all layout layout จะเอาเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะportrait หรือจะเอา landscape นะคะ แล้วแต่เลือกเลยอ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือทำการเซฟได้เลย กดเซฟนะคะ ตรงนี้ถ้าใครต่อกับเครื่องพิมพ์มันก็พิมพ์ได้เลยนะคะอ่ะกดเซฟทีนี้เขาก็ถามว่าจะเซฟที่ไหน ออนก็จะเอาไว้ที่นะคะ thumbnail เออไม่ใช่ thumbnail สิ flash drive thumb drive ของออน เพื่อที่ออนจะไปปริ้นที่ร้านอ่ะออนก็เซฟไว้ว่าเป็นอันนี้มันจะขึ้นเอกสารเออขึ้นชื่อมาแล้วว่า Legoland Deutschland นะคะ เยอรมนี ออนก็พิมพ์เป็นฮาโลวีนแล้วกันนะคะ ออนจะได้รู้ว่าเออเนี่ยมันคือตั๋วฮาโลวีนประมาณนี้ แล้วก็กดเซฟ นะคะออนทำไปแล้วอันหนึ่งออนก็ replace ไว้นะคะเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยทุกคนนะคะ เราก็มีตั๋วละอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปดูใน Drive นิดนึงใน Drive ว่ามันมีเอกสารอะไรไหมฮาโลวีนฮาโลวีนออนอยู่ไหนเจอละนี่เห็นไหมคะ ขึ้นมาละออนก็เอาอันเนี้ยไปพิมพ์ที่ร้านได้เลยทุกคนนะคะ ง่ายไหมคะวิธีการสำหรับคำถามคอมเมนต์อื่นๆที่ถามเข้ามาออนจะทยอยทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ